สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถสวยๆนะครับที่เตรียมส่งมอบลูกค้าในวันนี้นะครับ ผมมาดูกันว่าจะสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมพาชมรอบๆคันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระบะยกสูงนะครับสี่ประตูนะครับ Hi lander นะครับผมลูกค้านะครับอยากได้ล้อแม็กสวยๆนะครับ ก็จัดให้ไปเลยนะครับขอบ สิบแปด พร้อมยางสวยๆนะครับผมฟิล์มเซรามิก สาม เอ็ม นะครับ สี่สิบ หกสิบ รอบคันนะครับ มาพร้อมชุดอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ คิ้วกันศาสตร์เบ้ามือจับประตูนะครับ scuff plate นะครับ ผ้าคลุมรถนะครับ แล้วก็หุ้ม belt ครับ หลังจากที่ติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ ผมเดี๋ยวผมพามาชมนะครับว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ ผมเดี๋ยวมาชมรอบๆคันกันเลยครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ที่ผมแนบไว้ให้นะครับผมหรือว่าติดต่อทาง id line นะครับ fl สี่สี่สาม นะครับผม fl ตัวเล็กนะครับ สี่สี่สาม นะครับผมหรือช่องทาง Facebook นะครับ เฟรนรี่ แอบแซบนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างให้นะครับผมขอบคุณมากครับ